สวัสดีจ้าพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้ ช่องเซเว่นแสกแลนด์ หรือสาวเซเว่น สิพาไปหาหน่อไม้จ้า หรือเนี่ยจ้า ป่าหน่อไม้ก็อยู่ทางหลังของเซเว่นเองจ้า มาเบิ่งค่ะว่าสิหมานบ่ มื้อนี้ก็เซเว่นก็สิหาหน่อไม้ไปไว้แกง ไว้ต้มกินกับแจ่วบองของเซเว่นเองจ้า มื้อนี้ก็มาเลยค่ะ มีดคู่ใจกับเสียมคู่กายของเซเว่นเองจ้า ไปค่ะ เซเว่นสิหมานบ่ ไปเบิ่งกันจ้า นี่พี่น้อง หน่อแรกแหกหมานจ้า เห็นอยู่บ่จ้า นี่จ้า เดี๋ยวเราก็สิขุดเอาเลยเนาะ โอ้ย สวยๆ จ้า นี่จ้าพี่น้อง หน่อแรกแหกหมานจ้า งามๆ เลย เอาแล้วก็ถมไว้ให้เพิ่นเนาะ นี่พี่น้อง นี่นะจ้า อีกหน่อหนึ่งจ้า งามๆ เลยจ้า ก็ใส่มีดปาดเลยเนาะ นี่จ้า อ่อนๆ จ้า โอ้ย พี่น้อง อีกอันหนึ่งจ้า ใหญ่คักจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเซเว่นก็สิหักเอาเลยจ้า อันบักใหญ่จ้ะพี่น้อง ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง นี่จ้า ใหญ่พี่น้อง ใหญ่ขนาดเลย นี่พี่น้อง อีกอันหนึ่งจ้า หักเอาเลยจ้า ยาวแล้ว งามๆ จ้า นี่พี่น้อง อีกอันหนึ่งจ้า หักเลยจ้า โอ้ย ใหญ่คักพี่น้อง ใหญ่ขนาดจ้า นี่จ้า อีกอันหนึ่งจ้า เฮาก็สิหักเอาเลยพี่น้อง ใหญ่พี่น้อง ใหญ่ๆ นี่พี่น้อง ใหญ่ๆ จ้า อีกหน่อหนึ่งพี่น้อง นี่จ้า งามๆ จ้า นี่จ้าพี่น้อง งามๆ จ้า นี่จ้าพี่น้อง สุมนี่สองอันเลยจ้า ยังไงจ้า ตั้งทางนอกเลยจ้า หักเอาเลยจ้า อุ้ย สะออนจ้า อันนึงข้างในพุ้นจ้า นี่จ้ะพี่น้อง งามๆ จ้า โอ้ย ลายสวยพี่น้อง เห็นเลยพี่น้อง เห็นเลยจ้า อุ้ย หม่องนี้ สุมนี่สามหน่อเลยจ้า เห็นบ่พี่น้อง นี่จ้า อีกอันหนึ่งพี่น้อง อันนี้จ้า นี่จ้ะพี่น้อง อันนึงนี่พี่จ้า จ้ะพี่น้อง สามอันเลยจ้ะ งามๆ จ้า เอาแล้วก็ถมให้เพิ่นเนาะพี่น้อง มันจะเกิดใหม่จ้า นี่พี่น้อง อีกหน่อหนึ่งจ้า โอ้ สองหน่อเลยจ้า อันหนึ่งก็น้อยเนาะจ้าพี่น้อง อีกอันหนึ่งจ้า โอ้ย สะออนพี่น้อง เอาละครับ ถมให้เพิ่นจ้า โอ้ อีกอันหนึ่งอยู่พุ้นจ้ะพี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้า เห็นบ่พุ้นน่ะ ตั้งอยู่ทางนอกเลยจ้า เอาก่อน นี่พี่น้อง หลายคักพี่น้อง หลายคักหน่อไม้เฮา นี่จ้ะพี่น้อง หลายๆ เลยจ้า หักเอาเลยจ้ะ งามๆ จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ตามมาจ้ะพี่น้อง นี่จ้า นี่จ้าพี่น้อง เห็นอีกแล้วจ้า หน่อใหญ่ๆ จ้า ไปค่ะ ไปหาอีกค่ะ เอาแล้วเราก็ถมไว้ให้เพิ่นเด้อจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ลายๆ งามๆ เลยจ้ะ อีกหน่อหนึ่งจ้ะ นี่จ้า ไปค่ะ หากอใหม่จ้า หาอีกจ้า อีกหน่อหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่จ้า อยู่ข้างนอกเลยจ้า หน่อนี้เฮาก็สิขุดเอาเด้อจ้า แต่บ่รู้ว่าสิได้เลิกบ่ บ่เลิกปานใดพี่น้อง มันเลี้ยวค่ะจ้า นี่จ้า นี่จ้าพี่น้อง หน่อไม้สาวเซเว่นจ้า มื้อนี้เซเว่นก็ออกมาจากป่าหาหน่อไม้แล้วเด้อ หน่อไม้เซเว่นก็ได้หลายหลายจ้า มีแต่หน่อใหญ่ๆ จ้า เซเว่นก็สิเอาไปต้ม เอาไปแกง มีแต่หน่อใหญ่ๆ พี่น้อง ไปต้มกินกับแจ่ว แจ่วบองของเซเว่นเองจ้า ก่อนจากกันก็อย่าลืมเด้อ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เซเว่นแหน่เด้อ ที่สำคัญจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งจ้า จั่งบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเด้อ สำหรับมื้อนี้เซเว่นก็จากด้วยนี่เด้อ หน่อไม้ป่าจ้า ยั่วๆ จ้า ขอบคุณค่ะ